สำนักงานหมายถึง สถานที่ที่พนักงานทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นระดับผู้บริหารหรือระดับปฏิบัติการ มาเพื่อปฏิบัติภารกิจหน้าที่ประจำวัน ให้การดำเนินงานของหน่วยงานสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ หรือนโยบายของหน่วยงานนั้น
การถูกชนหรือถูกกระแทกส่วนใหญ่เกิดจากการไม่ระมัดระวังของตัวบุคคล เช่น การวางตู้เอกสารไม่ถูกตำแหน่ง โดยนำมาวางไว้หน้าประตู ควรเปลี่ยนตำแหน่งวางตู้เอกสารเพื่อลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น โดยนำไปไว้ที่อื่น และติดป้ายที่ประตูว่าควรผลักหรือดึง อาจเปลี่ยนไปใช้ประตูแบบเลื่อนแทน การหยิบเอกสารในลิ้นชัก ควรปิดลิ้นชักให้เรียบร้อยทุกครั้งหลังใช้งาน การพลัดตกจากที่สูงเกิดจากการใช้ฐานที่ไม่มีความมั่นคง สามารถเลื่อนไปมาได้ ตัวอย่างคือ เก้าอี้ที่ไม่มีล้อเลื่อน และไม่ได้มีไว้สำหรับการขึ้นที่สูง การสะดุดเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยในสำนักงาน เช่น การสะดุดสิ่งของ การสะดุดสายไฟหรือปลั๊กไฟ เป็นต้น ในการลดอุบัติเหตุ ควรจัดเก็บสิ่งของและสายไฟให้เป็นระเบียบ การลื่นเกิดจากสาเหตุหลายตัวอย่าง เช่น น้ำหกบนพื้น สิ่งของที่ตกอยู่บนพื้น เป็นต้น ในการลดอุบัติเหตุควรทำความสะอาด หรือเก็บสิ่งของที่ตกอยู่บนพื้นให้เรียบร้อย เหตุการณ์กระดาษบาดเป็นเรื่องที่ป้องกันได้ยาก ในบางสำนักงานมีการลดอุบัติเหตุจากการโดนกระดาษบาด โดยการจัดเอกสารไว้ในคอมพิวเตอร์ และในการปิดซองจดหมาย หากใช้กาวหรือน้ำแทนการใช้น้ำลาย นอกจากจะช่วยป้องกันกระดาษบาดแล้ว ยังเป็นการช่วยป้องกันเชื้อโรคอีกด้วย
決して捕まえることのできない花火のような光だとしたって、もう一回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 僕はこの手を伸ばしたい。